สวัสดีชาวราศีกรกฎทุกคนทุกท่านค่ะคลิปวิดีโอนี้เป็นการทำนายดวงความรักความสัมพันธ์ชาวราศีกรกฎในช่วงเดือนกุมภาพันธ์แนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะช่อง channel อาจารย์ปัดดูดวงไพ่ทาโร่ค่ะช่องนี้ทำให้ทุกคนทุกท่านได้รู้สึกเหมือนดูดวงเป็นการส่วนตัวเพราะเราจะนำคำถามยอดฮิตมาตอบให้กับทุกคนทุกคนทุกท่านด้วยเดี๋ยวในเดือนกุมภาพันธ์เดือนแห่งความรักนี้เดี๋ยวเราจะมาบอกในเรื่องของคู่แท้คู่วิบากกรรมของชาวราศีกรกฎด้วยนะนะคะแล้วก็รวมถึงนะคะ คู่แท้คู่มิตรคู่วิบากกรรมให้ชาวราศีกรกฎด้วยและรวมถึงจะมีเคล็ดลับพิชิตใจชาวราศีกรกฎทั้งนะคะ ฝ่ายหญิงและฝ่ายชายเพื่อให้นะคะชาวราศีกรกฎเนี่ยนะคะ นำไปนะคะ ค้นหารักแท้หรือคนรักนะคะในช่วงเดือนกุมภาพันธ์เดือนแห่งความรักนะคะ เดี๋ยวเรามาดูพลังงานไพ่ใบแรกของชาวราศีกรกฎค่ะช่อง channel อาจารย์ปัดดูดวงไพ่ทาโร่ค่ะช่องนี้ทำให้ทุกคนทุกท่านได้รู้สึกเหมือนดูดวงเป็นการส่วนตัว เพราะเราจะเพราะเราจะนำคำถามยอดฮิตมาตอบให้กับทุกคนทุกท่านด้วยเดี๋ยวดูพลังงานไพ่ใบแรกของชาวราศีกรกฎก่อนเนาะนะคะ ใบแรกค่ะเป็นพลังงานไพ่ของแปดคทาแปดคทาเป็นพลังงานของเคมีที่ตรงกันนะคะเจอกันแป๊บเดียวนะคะก็สามารถที่จะลึกซึ้งกันได้แปดคทาแปลว่าชาวต่างชาติคนในที่ทำงานเดียวกันรักออนไลน์นะคะเพศเดียวกันก็ได้ด้วยนะนะสำหรับพลังงานไพ่แปดคทาเนาะนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันต่อค่ะว่านะคะอะไรคือนะคะพลังงานไพ่นะคะที่มาบ่งบอกถึงนะคะพลังงานไพ่แบบแปดคทาของชาวราศีกรกฎนะคะไพ่ใบแรกค่ะเป็นพลังงานไพ่ของ Justice ค่ะ Justice เป็นพลังงานไพ่ของสติสามคนสามความเป็นพลังงานไพ่ของ อ่าความขัดแย้งเป็นพลังงานไพ่เกี่ยวกับชาวราศีตุลหรือเกิดในเดือนตุลาคม ไพ่เป็นหกถ้วยค่ะรักต่างวัยคนรักเก่านะคะตัดไม่ตัดไม่ได้ขายไม่ขาดมีความสัมพันธ์ไพ่เป็นเจ็ดถ้วยค่ะ เจ็ดถ้วยคือวิบากกรรมความรักความเครียดความคิดมากหรือมีตัวเลือกในความรักความสัมพันธ์ก็ได้ด้วยนะ ไพ่เป็น The Fool ค่ะ The Fool คือพลังงานที่เป็นชาวต่างชาติ ไลฟ์สไตล์เพื่อนพัฒนาจากเพื่อนมาเป็นแฟนแล้วก็ใบสุดท้ายเป็นพลังงานไพ่ของ The Sun ค่อนข้างชัดเจนว่าชาวราศีกรกฎพลังงานคุณน่าจะมีตัวเลือกในความสัมพันธ์ค่อนข้างที่จะมากเลยทีเดียวเพราะว่า The Fool ก็เข้ามาในพลังงานของเจ็ดถ้วย นะเวลาขึ้นคู่กันทีไรมักจะแปลว่ามีชาวต่างชาติเข้ามาจีบ นะคะมีชาวต่างชาติเข้ามาจีบนะคะแต่ในที่นี้เนี่ยยังเป็นวิบากกรรมความรักหรือเป็นตัวเลือกของเขาอยู่นะคะแล้วก็มีตัวเลือกในความรักความสัมพันธ์ค่อนข้างมากแบบนี้ก็ได้ด้วยสำหรับชาวราศีกรกฎเองคุณอาจจะเป็นคนรักเก่าเป็นไลฟ์สไตล์เพื่อนพัฒนามาเป็นแฟนแบบนี้ก็ได้ด้วยและ Justice ค่ะในบางคนบางท่านเจอวิบากกรรมความรักในเรื่องราวรักซ้อนรักสามเศร้าสามคนสามความหรือไปเกี่ยวข้องกับคนมีพันธะมีครอบครัวแล้วอันนี้คือพลังงานของชาวราศีกรกฎเพราะฉะนั้นแปดคทาในมุมนี้ปัดมองว่าต้องระมัดระวังเคมีของตัวเอง ที่นะคะจะนะคะพลุ่งพล่านนะคะทำให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณในช่วงนี้ชาวราศีกรกฎจ๋ามีทั้งคนเก่าคนมีพันธะชาวต่างชาติมีคนใหม่ๆที่เข้าจะมาในความสัมพันธ์เห็นไหมพลังงานไพ่เฉิดฉายและออร่ามากสำหรับชาวราศีกรกฎเลยทีเดียว <laughs> นะเดี๋ยวเราดูพลังงานไพ่เพิ่มเติมค่ะว่านะคะห้าใบมาบอกอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกรกฎในเดือนกุมภาพันธ์นี้บ้างนะคะพลังงานไพ่เป็นแรกค่ะเป็นไพ่ของ เด็กถือกระทาเป็นไพ่ของการพัฒนาความสัมพันธ์การเดินหน้าในการพัฒนาความสัมพันธ์การเริ่มต้นชาวราศีสิงห์ก็ได้ด้วยนะนะคะพลังงานไพ่ใบต่อมาค่ะเป็นไพ่อัศวินถือถ้วยอัศวินถือถ้วยคือพลังงานของการจีบการ move on การเดินหน้าในความสัมพันธ์นะคะไพ่เป็นสองเหรียญค่ะการไปไปกลับกลับในความสัมพันธ์การอุปถัมภ์ช่วยเหลือเดวิลค่ะชาวราศีมังกรหรือเกิดในเดือนมกราคมรักซ้อนรักสามเศร้าความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนและพลังงานไพ่ใบต่อมาค่ะเป็นความสัมพันธ์ของเด็กถือเหรียญนะคะค่อนข้างจะชัดเจนว่ามีความเป็นไปได้ว่าจะมีใครที่ไปไปกลับกลับในความสัมพันธ์จะกลับมาในความสัมพันธ์มาในโมเมนต์อยากพัฒนาความสัมพันธ์กับชาวราศีกรกฎ มากมายเลยทีเดียว <laughs> นะเพราะฉะนั้นนะในพลังงานนี้ค่อนข้างจะชัดว่าชาวราศีกรกฎมีความเป็นไปได้ที่นะจะมีคนในหลายๆสถานะหลายๆรูปแบบเข้ามาปฏิสัมพันธ์กับคุณทั้งเดวิลก็คือมาแบบเคมีตรงกันมากเลยมาแบบว่าเฮ้ยเจอกันทางออนไลน์ก็ได้เจอกันแบบเคมีก็ได้เจอกันแบบสิบแปดบวกอะไรแบบนี้ได้นะเจอปุ๊บรู้สึกแบบว่ากิเลสจับต้องปั๊บเลยแบบนี้ได้เลยนะเพราะฉะนั้นในเคมีนี้นะคะชาวราศีกรกฎมีแน่นอนต่อมาค่ะคุณอยู่ในพลังงานของการไปไปกลับกลับในความสัมพันธ์มาตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วแล้วตอนนี้ค่ะการไปไปกลับกลับในความสัมพันธ์มันมีพลังงานในลักษณะอยากเดินหน้าพัฒนาความสัมพันธ์เสียด้วยสินะคะเพราะว่านะคะดูพลังงานไพ่นะคะมีคนทั้งเข้ามาจีบคนไปไปกลับกลับเพราะว่าอยากเข้ามาพัฒนาความสัมพันธ์มีคนที่แบบคอนเน็กกันแบบเคมีล้วนๆนะเพราะฉะนั้นค่อนข้างจะเห็นชัดว่าในเดือนกุมภาพันธ์ถือเป็นเดือนที่ออร่าสำหรับชาวราศีกรกฎแบบนี้ก็ได้นะเพราะว่ามีใครมากมายเข้ามาปฏิสัมพันธ์กับคุณเลยทีเดียวทีนี้เรามาดูคนละมุมกันก่อนนะคะมุมแรกค่ะนะเราอยากรู้ว่าคนที่ไปไปกับกับในความสัมพันธ์ของคุณในที่นี้เนี่ยมันมีแนวโน้มที่จะเป็นไปได้ในความสัมพันธ์หรือไม่ไพ่สองคทาบอกถึงคุณคาดหวังว่าคนนี้จะเป็นคนในอนาคต ที่คุณไปไปกลับกลับเนี่ยไม่ว่าจะเรื่องเคมีนะคะฐานะเงินทองรูปร่างหน้าตาคือคุณวิเคราะห์แล้วกลั่นกรองเรียบร้อยแล้วคนนี้คือคนที่ไปไปกลับกลับในความสัมพันธ์คุณแล้วคุณรู้สึกว่าอยากได้เขาเป็นอนาคตหรือมองเรื่องความมั่นคงแบบเคียงคู่กันนะคะสองกระทาอยู่ในจี้ของการแอบส่องแอบดูและพิจารณาเห็นไหมหนึ่งกระทามาเรียบร้อยคุณอยากพัฒนาความสัมพันธ์กับคนนี้จริงๆนะคะแล้วมันมีแนวโน้มเป็นไปได้ว่าเขาจะไปไกลกับกับในความสัมพันธ์แล้วมันมีโมเมนต์ของการได้เปิดโอกาส ที่จะนะคะได้เดินหน้าในความสัมพันธ์ด้วยงั้นขอไพ่ห้าใบเลยถามเลยดีกว่าว่ามันมีความเป็นไปได้ไหมว่าคุณกับเขาจะได้เดินหน้าพัฒนาความสัมพันธ์ว้าวสิบถ้วยจ้ะนะชาวราศีกรกฎไปนะคะไหว้พระพิฆเนศขอพรเลยนะจ๊ะเพราะไพ่ใบสิบถ้วยเป็นเรื่องของความรักครอบครัวการแต่งงานการขอพรและประสบความสำเร็จมันมีความเป็นไปได้จริงๆว่าคนที่ไปไปกับกับในความสัมพันธ์อยากจะคอมมิตเมนต์คุณหรือพัฒนาความสัมพันธ์ที่คืบหน้าไปมากกว่าเดิมกลับมาในความสัมพันธ์เพื่อนะคะอยากให้คุณเป็นตัวจริงหรือเป็นคนในอนาคตนะคะพัฒนาจากคนไม่ชัดเจนมาเป็นคนที่ชัดเจนอะไรแบบนี้ว้าวว้าวว้าวเลยทีเดียวสำหรับชาวราศีกรกฎทีนี้มาดูเพิ่มเติมค่ะนี่พลังงานที่เกี่ยวข้องกับชาวต่างชาติดูซิว่าพลังงานอาจจะเกี่ยวข้องกับชาวต่างชาติจริงๆไม่น่าถามเนาะมันได้ไพ่เดอะซันแล้วไพ่ใบนี้ก็เป็นไพ่ของเด็กถือถ้วยเขาอาจจะเป็นแบบโมเมนต์ของชาวราศีมีนหรือคนที่อายุน้อยกว่าก็ได้นะแล้วค่อนข้างจะเห็นเป็นชาวต่างชาติเนี่ยคุณมีเกณฑ์ของการตัดสินใจเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์กับเขาว้าวนะคะเป็นว้าวที่สองอีกแล้วนะนะคะคนไปไปกับกับคนไม่ชัดเจนก็ชัดเจนขึ้นมาเฉยกลับมานะคะในความสัมพันธ์ซึ่งมีโมเมนต์ของการเดินหน้านะคะแล้วมีภาพจริงนะคะเป็นไปได้ด้วยแถมชาวต่างชาติคนนี้ก็มีความเป็นไปได้ด้วยเอาดูซินะคะคนนี้เป็นพลังงานไพ่ของ Justice นะคะคือคนที่มีพันธะที่ปัดบอกไปหรือชาวราศีตุลดูพลังงานไพ่ซินะคะในเกณฑ์เรือนชะตาสี่คทาค่ะคุณอาจจะอยู่ในที่ทำงานเดียวกันเขาอาจจะเป็นคนมีพันธะมีครอบครัวเพราะสี่คทาส่วนใหญ่ปัจจัยทายเป็นครอบครัวนะเพราะว่ามันจะเป็นหน้าไพ่ของพ่อแม่ลูกเนาะนะดูซิว่าในเรื่องราวนี้ในที่นี้นะคุณกับเขาเนี่ยจะสามารถเดินหน้าพัฒนาความสัมพันธ์กันยังไงไพ่มันเป็นเรื่องหกเหรียญอุปถัมภ์ค้ำชูช่วยเหลือผลประโยชน์การค้าขายหรือธุรกิจการงานอ่ะดูสินะคะเพราะฉะนั้นในโมเมนต์ของความสัมพันธ์ที่ไปเกี่ยวข้องคนมีพันธะมีครอบครัวหรือเกี่ยวข้องกันด้วยพันธะเอกสารสัญญาหรือการงานมันมีเกณฑ์ที่คุณจะต้องได้รับผลประโยชน์หรือเดินหน้าในความสัมพันธ์โมเมนต์แบบนะคะธุรกิจการงานผลประโยชน์ร่วมกันอะไรแบบนี้นะจ๊ะทีนี้ดูเรื่องของคนเก่ากลับมาในความสัมพันธ์ซิว่านะคะชาวราศีกรกฎคนเก่าที่กลับมาในความสัมพันธ์เนี่ยนะเขากลับมาทำไมไพ่เป็น Wheel ค่ะ Wheel เป็นพลังงานของโชคชะตาหรือพรหมลิขิตพรหมลิขิตนะลิขิต <laughs> พรหมลิขิตนะชาวราศีกรกฎคุณเห็นไหมนะมันมีพลังงานของพรหมลิขิตเข้ามาในเรือนชะตาของชาวราศีกรกฎชาวราศีกรกฎนี่เหมือนคนหายเพิ่งหายป่วยหายไข้นะจากเดิมเนี่ยนะลุ่มลุ่มดอนดอนตอนนี้เริ่มมีแต่พลังงานดีๆเข้ามาแล้วมันจะเหมือนชาวราศีเมถุนที่ปัดทายมาตั้งแต่ปลายปีที่แล้วแล้วว่าไพ่เขาเป็นพลังงานค่อนข้างที่จะบวกเช่นเดียวกันค่ะชาวราศีกรกฎไพ่คุณเริ่มบวกแล้วเพราะดาวราหูออกจากคุณแล้วจะลุ่มลุ่มดอนดอนมาบ้างแต่ตอนนี้เริ่มมีไพ่เข้ามาในเรือนชะตาของความรักดูดิเปิดมาทั้งหมดเนี่ยมีแต่ไพ่ดีๆแล้วเวลเข้ามาในเรือนชะตาอีกว้าว คนรักเก่าที่คุณอยากให้เขากลับมาเขากลับมาจริงๆ จะเป็นรักต่างวัยคนรักเก่าคนรักเก่าตัดไม่ได้ค่ะไม่กะไม่ขาดวิบากกรรมความรักดูสิพูดผิดพูดถูกเลยนะ นะ คนรักเก่ารักต่างวัยตัดไม่ได้ขาดไม่ขาดนะคะดูสิเวลเป็นไพ่ของควีนถือถ้วยควีนถือถ้วยนะมันแปลว่ามีใครกลับมาในความสัมพันธ์ ควีนถือถ้วยคือพลังงานของคุณอยากให้คนคนนี้เป็นคนที่กลับมาแล้วเป็นตัวจริงไหนดูพลังงานไพ่เพิ่มเติมสิว่าเขาเป็นตัวจริงของคุณได้เปล่า ว้าวคิงถือกระทาค่ะ คิงถือทาจะเป็นคนธาตุไฟคิงถือทาจะเป็นพลังงานของคนที่บ้างานเป็นคนที่มีตรรกะและเหตุผลค่อนข้างมากความรักอาจจะมาเป็นเบอร์สองสำหรับเขาแต่ตอนนี้เวลานี้ในการที่เขาจะกลับมาเวลาได้ไพ่คิงถือกระทาหรือควีนถือกระทาก็ได้นะมันจะบ่งบอกถึงภาพในอนาคตของคนคนนั้นว่าเขาเนี่ยอยากจะกลับมาแบบค่อนข้างจะมั่นคงถาวรหรือกลับมาแบบจริงจังไม่ใช่มาเล่นๆนะจ๊ะนะคะว้าวนะคะคนต่างชาติก็ดีนะคะคนไปไปกลับๆก็ชัดเจนคนที่เคยหายไปแล้วตอนนี้นะคะเลิกลาไปแล้วคนรักไม่เก่าตัดไม่ได้ขายไม่ขาดตอนนี้ก็เริ่มมีเรื่องความมั่นคงเข้ามาหรือจะดิวเพราะธุรกิจการงานก็ถือว่าเป็นเอเจที่ดีด้วยเพราะฉะนั้นตัวเลือกในความสัมพันธ์ดูสิ เจ็ดถ้วยคุณมีตัวเลือกเยอะเครียดคิดมากเลือกไม่ได้ก็ได้นะนะคะคุณอาจจะอยู่ในพลังงานของ <coughs> คนบริหารเสน่ห์ก็ได้ด้วยนะคะหรือพบรักออนไลน์ก็ได้ด้วยอย่างที่บัตรบอกไปเพราะฉะนั้นในพลังงานเรื่องความรักความสัมพันธ์เท่าที่บัตรเปิดไพ่มาทั้งหมดดูชาวราศีกรกฎจะ happy ending ในเดือนกุมภาพันธ์รู้สึกว่าเดือนนี้เท่าที่เปิดมาจำไม่ค่อยได้นะว่าใครจะ happy ไม่ happy แต่วันนี้ชาวราศีกรกฎเป็นเป็นราศีสุดท้ายที่บัตรจะทำนายเรื่องความรักในเดือนนี้ใช่ไหมแล้วเป็นราศีที่บ่งบอกถึงคนที่จะ happy ในเรื่องของความรักด้วยนะไม่ไม่ว่าจะมุมเคยเสียใจมุมเพิ่งเริ่มต้นมุมธุรกิจการงานมุมของคนไปไปกับกับไม่ชัดเจนแล้วก็ไม่เคยเป็นชัดเจนแล้วก็ไม่เคยมีภาพชัดดูสิตอนนี้ไพ่มันมีไพ่ของการเริ่มต้นเข้ามาแถมเป็นการเริ่มต้นที่มาใน moment ที่ค่อนข้างจะนะคะเป็นตัวจริงในความสัมพันธ์ได้ด้วยเพราะฉะนั้นชาวราศีกรกฎจ้ะไปไหว้พระไปขอพรไปทำบุญไปทำแต้มตัวเองให้ดีๆเลยนะนะ moment เป็นแบบนี้เลยทีนี้นะคะเรามาดูค่ะว่าคนรักคนรู้ใจของชาวราศีกรกฎช่วงนี้เวลานี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นคนเก่าคนใหม่คนที่กลับมาในความสัมพันธ์ตอนนี้เขาเป็นอย่างไรกับคุณบ้างพลังงานไพ่ไปแล้วเป็นไพ่ของเด็กถือดาบค่ะ ก่อนหน้านี้ปัญหาของคุณมันน่าจะมาจากการจับผิดคิดล่มหึงหวงโป๊ะแตกเป็นพลังงานของการหัวร้อนเอาแต่ใจเป็นพลังงานด้านความขัดแย้งอยู่ในไพ่เด็กถือดาบเลยเด็กหัวถือดาบคือพลังงานของเด็กดื้อนะคะพลังงานไพ่ใบต่อมาค่ะ The Empress The Empress รู้อยู่แล้ว นะคะเป็นแม่ของลูกแม่บ้านแต่งงานมีครอบครัวมีลูกมีบุตรเห็นไหมนะคะเขารู้สึกว่าคุณเป็นผู้หญิงที่ดีที่สุดได้เก้าเหรียญอีกบอกเสมอในทุกๆคลิปเก้าเหรียญคือผู้หญิงสวยและรวยมากนะคะแล้วมีความดีพร้อมที่เขามีความรู้สึกว่าแอบส่องแอบดูอยู่ตัดสินใจดูอยู่ติดตามอยู่นะคะเก้าถ้วยค่ะ เก้าถ้วยคือพลังงานที่แปลว่านะคะรักซ้อนก็ได้พึงพอใจในชีวิตเป็นคนมีความสุขเป็นคนที่อยู่ด้วยแล้วมีความสุขหรือเป็นคนที่รักเพศเดียวกันก็ได้นะเพราะฉะนั้นในที่นี้ปัดมองว่าขึ้นเก้าเหรียญกับเก้าถ้วยมักเป็นคนที่นะอย่างที่บอกสวยรวยมากมีความสุขมีความดีพร้อมแต่อาจจะเป็นคนที่ดื้อๆหน่อยนะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาคิดกับชาวราศีกรกฎในตอนนี้เวลานี้เนี่ยปัดมองว่าเขาให้เหตุผลมากพอสมควรในการกลับมาในความสัมพันธ์ไม่ว่าคุณจะเป็นคนที่ดีพร้อมดีพอนะคะสำหรับเขาเนี่ยมันอยู่ในไพ่ดูสิมีแต่ไพ่ดีๆทั้งนั้นเลยสิบเหรียญ The Empress เก้าเหรียญเก้าถ้วยแล้วก็ไพ่เป็นเด็กถือดาบเพราะฉะนั้นนิดเดียวค่ะหมุนคุ้ยตรงกันดื้อน้อยลงเข้าใจกันมากขึ้นมองว่าความรักความสัมพันธ์ของเราที่เคยทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้งกันมาคือทำให้เราได้ไปทบทวนตัวเองว่าเขาดีพอหรือเปล่าเขาใช่หรือเปล่าเรายังรักเขาอยู่ไหมและนะคะการกลับมาในครั้งนี้นะคะดูซิว่าความจริงใจที่เขามาเนี่ยมาเหมือนที่ปัดบอกหรือเปล่านั่นเองเพราะฉะนั้นถ้าเป็นเหมือนที่ปัดบอกนะคะลองให้โอกาสเขาสักนิดหนึ่งอ่ะนะคะการดูดวงในวันนี้เป็น general reading ค่ะไม่ยึดมั่นถือมั่นเป็นของตัวเองจนกว่าเราจะได้ดูดวงด้วยกันเป็นการส่วนตัวใครสนใจก็แอดไลน์ pathora เก้าสิบเก้า ได้นะคะพลังงานไพ่มันมีเกณฑ์ที่จะเป็นไปได้ว่าเคมีของชาวราศีกรกฎนะคะจะนะคะแพร่สะพัดนะประดุจเดอะซันนี้เนาะนะคะส่งนะคะพลังงานไปสู่จักรวาลว่าฉันพร้อมแล้วที่จะมีรักครั้งใหม่แล้วก็มีความรักที่แบบ ฉันมีแบบ เป้าหมายด้วยตามที่ใจฉันต้องการด้วยและฉันต้องการเดินมาหน้าพัฒนาความสัมพันธ์ด้วยทำให้ใครๆหลายๆคนเข้ามาในความสัมพันธ์แล้วก็พร้อมที่จะนะคะ <coughs> พัฒนาความสัมพันธ์กับชาวราศีกรกฎแบบจริงจังแถมมองชาวราศีกรกฎเป็นมุมบวกมากๆเลยทีเดียวเนาะนะคะถือว่าเป็นพลังงานที่โอเคมากสำหรับชาวราศีกรกฎในช่วงเดือนกุมภาพันธ์เลยสำหรับคู่มิตรและคู่แท้ชาวราศีกรกฎค่ะคู่มิตรและคู่แท้ของชาวราศีกรกฎได้แก่ราศีอะไรบ้างราศีแรกค่ะเป็นชาวราศีกุมชาวราศีมีนชาวราศีพฤษภชาวราศีเมถุนชาวราศีกรกฎชาวราศีสิงห์ชาวราศีกันชาวราศีพิจิกและชาวราศีธนูนะคะส่วนนะคะชาวราศีที่เป็นคู่วิบากกรรมของชาวราศีกรกฎก็คือได้แก่ชาวราศีมังกรเห็นไหม ที่บอกว่าอะไรไปไปกลับกลับไม่ชัดเจนนะคะชาวราศีเมษค่ะนะคะพลังงานไพ่เป็น The Emperor ก็จะเป็นกลุ่มของชาวราศีเมษชาวต่างชาติคนมีสีมีตำแหน่งไพ่เป็นราศีตุลค่ะนะเนี่ยมาในเรื่องของธุรกิจการงานนะคะหรือเอกสารสัญญาหรือเกี่ยวข้องกันเรื่องผลประโยชน์เพราะฉะนั้นในตรงนี้นะคะชาวราศีกรกฎที่ดีกว่าชาวราศีมังกรเมษตุลนะคะก็แนะนำว่านะคะให้หานะขั้วนะคะที่เราตรงกันแล้วก็ไปในความสัมพันธ์กันได้เนี่ยนะคะแล้วก็เดินหน้าต่อในความสัมพันธ์การดูดวงของปัดค่ะปัดดูดวงตามวันเดือนปีเกิดประกอบไพ่ทาโร่นะคะเพราะฉะนั้นคนที่มาดูดวงกับปัดเนี่ยนะคะ ก็จะได้รู้ว่าคุณเป็นเนื้อคู่กันหรือไม่เป็นเนื้อคู่กันแบบไหนคู่วิบากกรรมคู่เจ้ากรรมนายเวรคุณสามารถเดินหน้าพัฒนาความสัมพันธ์กันได้ถ้าคุณเข้าใจในดวงเขาเข้าใจในดวงของตัวเราประคับประคองความรักความสัมพันธ์ ทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันผ่านก็ได้ทุกคู่ทุกคนอย่างแน่นอน เคล็ดลับการพิชิตใจสาวราศีกรกฎค่ะสาวราศีกรกฎเป็นคนที่ค่อนข้างจะจิตใจอ่อนโยนนะคะเป็นคนที่ค้นหารักแท้แล้วใช้หัวใจเป็นหลักมากพอสมควรเลยทีเดียวหนุ่มที่จะดึงดูดนะคะเอ่อเอ่อที่จะนะคะดึงดูดให้ชาวราศีกรกฎเนี่ยนะคะสนใจจะต้องเป็นคนที่อบอุ่นสายบุญชอบช่วยเหลือนะแล้วก็แบบว่าเวลาเจอเธอครั้งแรกก็จะต้องชวนเธอไปทำบุญนะชวนเธอไปทำจิตกุศลบอกเลยว่าเธอเนี่ยนะจะตกหลุมรักแล้วก็เข้าถึงหัวใจของเธอได้ง่ายมากนะคะส่วนนะคะหนุ่มราศีกรกฎค่ะสำหรับใครที่มาแอบส่องแอบดูอยากพิชิตใจหนุ่มราศีกรกฎเนาะนะหนุ่มราศีนี้เป็นคนที่นะคะชอบความโรแมนติกมักตกหลุมรักคนที่หวานหวานหน่อยเรียบร้อยหน่อยเป็นแม่บ้านแม่เรือนหน่อยเห็นไหมไพ่เป็นแม่บ้านและแม่เรือนไหมนะคะดูสวยทันสมัยไลฟ์สไตล์นะถ้าเกิดว่าเป็นเก้าเหรียญเนี่ยเป็นกลุ่มราศีกันได้หรือผู้หญิงตัวขาวผมยาวนะชอบทำผมทองๆหน่อยนะเนี่ยจะจะเป็นอะไรที่ชาวราศีกรกฎชอบนะคะและยิ่งถ้าเป็นไลฟ์สไตล์เพื่อนพบกันในสมัยเรียนนะคะ ยิ่งจะประทับใจมากเห็นไหม The Sun เอ่อไพ่ The Fool เนี่ยนอกจากจะแปลว่าชาวต่างชาติแปลว่าไลฟ์สไตล์เพื่อนได้ด้วยเพราะฉะนั้นตรงนี้ใครที่อยู่ในความสัมพันธ์ที่เป็นไลฟ์สไตล์เพื่อนมี moment ที่จะมีเกณฑ์ของการเปิดใจเห็นไหมนะมีเกณฑ์ของการเปิดใจในความสัมพันธ์เพราะฉะนั้นนะคะชาวราศีกรกฎจะถูกใจนะคะกลุ่มนี้มากๆเลยทีเดียวนะคะเป็นสาวที่เรียบร้อยแต่แอบแซบนะเห็นไหม เรียบร้อยแต่แอบแซบนะเห็นไหมนะเพราะฉะนั้นนะคะใครที่เข้ามาแอบส่องแอบดูชาวราศีกรกฎในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะไปลองวางแผนพิชิตใจหนุ่มสาวราศีกรกฎดูเนาะนะคะจะได้ประสบความสำเร็จในความรักความสัมพันธ์เดี๋ยวเรามาดูไพ่คำแนะนำเพิ่มเติมค่ะว่านะคะในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ชาวราศีกรกฎเป็นอย่างไรบ้างสามถ้วยค่ะเคมีตรงกันไลฟ์สไตล์เดียวกันพูดคุยกันไลฟ์สไตล์เพื่อนนะเห็นไหมค่อนข้างที่จะถูกต้องตรงกันชัดเจนไหมนะคะ พลังงานไพ่ใบต่อมาค่ะนะคะพลังงานไพ่ของสามคทาการ take action ค่ะใครที่คิดว่าจะง้อแฟนเก่าไหมกลับไปหาคนเก่าไหมนะอยากจะ take action ในเรื่องของกับคนคุยคนเก่าไลฟ์สไตล์เพื่อนอ่ะสามคทามาเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะนะคะหนึ่งถ้วยค่ะ ว้าวป่านนี้นะชาวราศีกรกฎกรี๊ดเรียบร้อยแล้วเพราะอะไรเพราะว่าในที่ผ่านมาชาวราศีกรกฎเนี่ยแทบจะไม่เคย happy ending ลุ่มลุ่มดอนดอนเรื่องความรักความสัมพันธ์มาตลอดหลายปีนะตอนนี้เนี่ยเหมือนแบบมันผ่านอะไรต่างๆนานาค้นหาใจตัวเองเรียบร้อยแล้วกำลังอยาก take action หรือเริ่มต้นความสัมพันธ์กับใครสักคนหนึ่งแล้วอย่างที่บัตรบอกเลยค่ะแล้ว judgment ค่ะขึ้นมาในลักษณะของบุญธรรมกรรมแต่งวิบากกรรมนะคะของตัวคุณทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วเพราะฉะนั้นเหมือนเรื่องราวมันกำลังกำหนดแล้วว่าที่ผ่านมามันเป็นวิบากกรรมของชาวราศีกรกฎจริงๆในเรื่องของความรัก ที่จะเข้ามาทดสอบในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ถ้าคุณผ่านในเรื่องราวต่างๆมาได้ป่านตอนนี้ป่านมองว่าคุณน่าจะรู้สึกได้แล้วเรียบร้อยว่าใครรักคุณจริงใครสุขทุกข์อยู่กับคุณใครนะคะเป็นเขาเรียกว่าอะไรคู่ที่นะคะอยู่กับคุณในยามทุกข์ยามสุขเป็นคู่แท้เป็นคนที่เข้าใจและรับฟังแล้วก็พร้อมที่จะเดินหน้าในความสัมพันธ์กับคุณได้เพราะฉะนั้นในเดือนกุมภาพันธ์นี้ค่ะขอให้ชาวราศีกรกฎทุกคนท่าน happy ending ในความรักละกันเพราะว่าปัดมองว่าคุณผ่านเรื่องแย่ๆมาพร้อมที่จะเจอเรื่องใหม่เรื่องดีเรื่องของการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆที่ดีกว่าเดิมแล้วอย่างแน่นอนเพราะว่าคุณมีแปดคทามันเป็นเรื่องของเป้าหมายจริงๆนะคะชาวราศีกรกฎที่อยากมาดูดวงกับปัดค่ะคุณต้องมาถามแน่นอนเลยว่าในความรักความสัมพันธ์ที่กำลังเริ่มต้นใหม่ของคุณในที่นี้มันมีความเป็นเนื้อคู่หรือไม่มีความเป็นไปได้หรือไม่เป็นมีความที่แนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของคุณจะสำเร็จหรือไม่และเขาคิดเขารู้สึกกับคุณอย่างไรอวยพรให้ชาวราศีกรกฎทุกคนทุกท่านประสบความสำเร็จในความรักความสัมพันธ์สำหรับใครต้องการดูดวงก็แอดไลน์ปัดโหราเก้าสิบเก้านะคะขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์กดติดตามสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ